สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่อ่าสนามบินดอนเมืองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาดูภายในสนามบินนะครับ โดยมีอาจารย์นัดดานะครับเป็นผู้ดูแล วันนี้นะครับ เราก็จะมาสัมภาษณ์อาจารย์นิดนึงนะครับ ว่าเรามาทำอะไรกันที่นี่ครับ เรามาทำอะไรที่นี่ครับอาจารย์
ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ได้มีโอกาสนะคะนำน้องๆนะคะนักศึกษาในรหัส หกห้า แล้วก็รหัสอื่นๆนะคะที่สมัครเรียนนะคะในรายวิชา เอ แอล บี สองสามศูนย์ นะคะก็เป็นการเปิดโลกความรู้นะคะที่จะให้ตัวของน้องๆนักศึกษานะคะได้มาเรียนรู้นะคะพื้นที่จริงนะคะบรรยากาศการทำงานจริงๆนะคะที่ณสนามบินดอนเมืองค่ะซึ่งหลักๆถ้าดูโดยรอบนะคะก็จะเป็นบรรยากาศนะคะในเรื่องของการเช็คอินหรือว่าการให้บริการผู้โดยสารภาคพื้นนั่นเองค่ะ
เอาละนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปติดตามดูบรรยากาศของการบรรยายนะครับ ว่าวันนี้วิทยากรเนี่ยพาเราไปบรรยายตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ
ตรงนั้นนะครับเป็นสนามบินที่สมัยก่อนจะมีนักบินชาวเบลเยียมนะครับ บินจากกรุงไซ่ง่อนประเทศเวียดนาม มาทดลองบินลงที่ สนามม้าเสาธง ตอนนั้นตรงกับรัชสมัยรัชกาลที่หก
อ่าเอาละครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในส่วนของที่มองสามารถมองเห็นอ่ารันเวย์แล้วก็เครื่องบินได้นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ความ อ่ารู้สึกของน้องแม็กกี้นะคะในวันนี้ว่า รู้สึกยังไงบ้างกับการมาเยี่ยมชมอ่าสนามบินในวันนี้ น้องแม็กกี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่วันนี้มาเยี่ยมชมสนามบิน
โอเคครับก็ ตอนนี้นะครับ นักศึกษาของมหาวิทยาลัยศรีปทุมตอนนี้ได้ เข้ามา ศึกษาในท่าท่าอากาศยานของสนามบินดอนเมืองนะครับก็ วันนี้ได้มาเรียนรู้เรื่องขั้นตอนการเข้าเช็คอินหรือขั้นตอนการตรวจสัมภาระหรืออะไรต่างๆที่ทางพี่เขาได้ทำการ พาเยี่ยมชมในท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับก็ อืม
feeling อ่ะ feeling รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกยังไงบ้างเอาบอกตรงๆว่าตอนนี้ก็คือรู้สึกตื่นเต้นคืออารมณ์เหมือนว่าคิดไปก่อนแล้วว่าโอเคเราอยากทำงานอยู่ที่นี่ <laughs> อารมณ์นะแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ใช่อาจจะไม่ใช่สนามบินดอนเมืองอาจจะเป็นที่อื่นก็ได้เนาะก็มันก็เราเรียนมาในสาขาเนี่ยเนาะแล้วก็ คิดไปก่อนเลย
และเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์เพื่อนทั้งสองคนนะครับว่าวันนี้เพื่อนมีความรู้สึกยังไงบ้างกับการที่แบบมาเยี่ยมชมสนามบินในวันนี้คนแรกนะครับก็คือน้องเกมครับเกมรู้สึกยังไงบ้างฮะ
ครับฝั่งผมนะครับผมก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆเลยครับที่ได้มาดูในสนามบินจริงๆเลยสนามบินดอนเมืองคืออาจารย์ได้พามาดูสถานที่จริงๆแล้วก็มีคนแนะนำแล้วก็ให้ข้อมูลได้ความรู้มากมายเลยครับ
แล้วเพื่อนอีกคนล่ะ
โอเคค่ะก็ได้รู้ว่า สนามบินมีกี่รันเวย์ได้รู้ในสิ่งที่เราไม่เคยรู้ได้เรียนรู้นอกห้องเรียนด้วยค่ะแล้วก็ได้เจออาจารย์ที่น่ารักค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
คนดีคืออะไร คนเลวคืออะไร ถ้าเราถามว่าหลักปรัชญาการเป็นสนามบินที่ดีคืออะไร สนามบินที่ดีของในความคิดผมที่ตอนนี้ สนามบินต้องมีความปลอดภัย
ตอนนี้นะครับเราก็จะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกของเพื่อนนะครับ ที่วันนี้เรามาอ่าเดินชมอ่าท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
วันนี้ก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะเพราะว่ามันตื่นตาตื่นใจเนาะตั้งแต่อ่าฝั่งของ International กับฝั่งภายในประเทศอย่างเงี้ยค่ะก็คือเจอผู้โดยสารมากมายที่แบบเดินทางมาใช้บริการของสายการบินหรือว่าเดินทางมาใช้บริการของอ่าสนามบินนี้นะคะรู้สึกประทับใจค่ะที่ทางมหาลัยนะคะมีโอกาสดีๆให้เราได้แบบมาเยี่ยมชมดูงานในสถานในสถานที่จริง แล้วก็ได้รับความรู้จากผู้ที่ทำงานจริงอย่างสโลแกนของมหาลัยเลยค่ะ เรียนรู้จริงกับผู้มีประสบการณ์จริงค่ะ
นี่อย่าลืมนะครับมาเรียนที่ศรีปทุมฮะ